รีวิวหุ่นตำนานผู้กล้า exkaiser เป็นไงก่อนอื่นนะครับ
ก่อน
อยากให้ทุกคนดูรูปภาพรูปนี้ก่อนครับ รูปนี้นะครับก็จะเป็นรูปผมเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือประมาณสมัยนั้นก็คือผมอยู่ประมาณป หนึ่ง นั่นเองนะครับ คุณพ่อผมเตี่ยผมเนี่ยแหละ เขาไปซื้อของเล่นนะครับ ซึ่งในวันนั้นอ่ะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ของเล่นตัวนี้คืออะไรนะครับ แค่เห็นว่าเป็นหุ่นยนต์แบบ ดูดีอ่ะเป็นรถยนต์ได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่เวลาผ่านไปครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือประมาณ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ก็ผ่านการเวลาไปของเล่นที่เรารักในสมัยเด็กเนี่ย มันก็หายไปนะครับ ก็พอมาถึงวันเนี้ยวันที่อายุจะ สามสิบ กว่าเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกถวิลหาความทรงจำที่มันหายหายไปแบบนั้นนะครับ จนไปตามหาจนรู้ว่าหุ่นยนต์ตัวเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยคืออะไรนะครับ เชื่อไหมสมัยเด็กอ่ะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันชื่ออะไร แต่ผมจำได้แค่มันเป็นหุ่นยนต์รถยนต์แปลงร่างนะครับ โอเค หลังจากที่เราหาข้อมูลมานะครับ การ์ตูนเรื่องตำนานหุ่นผู้กล้า ตัวที่ผมเล่นเนี่ยชื่อว่า exkaiser ยนต์ตัวแรกใน ในซีรีส์นี้เลยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยซีรีส์มีออกมาทั้งหมดแค่ แปด หุ่นเท่านั้นนะครับ ก็คือ แปด เรื่องนะครับ ตั้งแต่ปี เก้าสิบ นะครับ ทำโดยบริษัททาการ่านะครับ ก็คือหลักๆเนี่ยเขาต้องใจให้มันเป็นของเล่นนั่นเองนะครับ เป็นการ์ตูน ควบ merchandise นั่นเองนะครับ โอเค ก็ในระหว่างนี้ไปดูรูปนะครับ รูปในส่วนของการ์ตูนต่างๆที่เขาฉายนะครับ ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้นะครับที่ทางโทรทัศน์นะครับแอนิเมชันที่ผลิตโดยบริษัท Sunlight นะครับ ซีรีส์กำกับโดยคุณคาตาโยชิยาตาเบะนะครับ แล้วก็เขียนบทโดยคุณโยชิฮิราโนะนะครับหลักเลยเนี่ยออกอากาศทางสถานีทีวีนาโกย่าทีวีนะครับ ตั้งแต่ สาม กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง ยี่สิบหก มกราคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำนวน สี่สิบแปด ตอนด้วยกันนะครับ หลักๆเลยเนี่ย อย่างที่ผมบอก ผมเคยดูเรื่องนี้ในสมัยเป็นวิดีโอ ชื่อว่าวิดีโอสแควร์นะครับ จำได้แม่นเลยดูกับน้องชายนะครับ ก็เลยทำให้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นแอนิเมชันนะครับ แต่อย่างที่บอกสมัยนั้นเนี่ย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นไงนะครับ แล้วอย่างที่บอกมันมีของเล่นออกมา ไปดูของเล่นตามในคลิปวิดีโอด้านล่างนะครับ สังเกตว่ามันเป็นหุ่นยนต์จริงๆนะครับ แล้วมันแปลงร่างได้ แล้วตอนเด็กอย่างที่บอกไม่รู้ด้วยซ้ำ นะครับ เชื่อไหมว่าผ่านเวลาไป สามสิบ ปีเนี่ย ผมถวิลหา ผมไปเดินสะพานเหล็ก ไปเดินเมกาสะพานเหล็ก ไปเดินมาหลายปีก็หาไม่เจอนะครับ จนกระทั่ง ผมไปเจอช่องใน YouTube ชื่อว่า Jab Studio นะครับ ก็เห็นเขาขายของเล่นอะไรเงี้ยเนาะ เราก็เลยเข้าไปคุยกับเขา จนเขาก็ช่วยหาให้นะครับ ต้องบอกจริงๆเลย เพราะว่าผมหาไม่เจอนะครับ ก็ไปได้ร้านที่ชื่อว่าซอย เก้าสิบเก้า toy นะครับ อาณาจักรหุ่นที่ตึกมิกจตุจักรนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าขอบจะเรียกไงขอบคุณแจ๊บสตูดิโอที่ช่วยหาให้นะครับ แล้วผมก็ติดต่อคุยกับทางร้านนะครับ ก็ซื้อมาในราคาที่ อาจจะแพงนิดนึง แต่ประเด็นคือนี่คือหุ่นยนต์ ซีรีส์ตัวแรกนะครับ อายุ สามสิบ ปีละ และที่สำคัญคือยังเป็นงานกล่องอยู่เลยนะครับ ค่อนข้างมั่นใจว่าในประเทศไทยเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยหุ่นที่สภาพที่ดีแบบนี้น่าจะเหลือตัวนี้ตัวเดียวในประเทศนะครับ โอเค ถ้าอยากเห็นของจริงแล้วนะครับ ของจริงอยู่นี่ครับ อันนี้คือยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะ อันนี้คือแบบของเพิ่งมาเลยนะ อันนี้คือแบบ ทุกอย่างนี่ก็สดเหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างในเป็นไงนะ เอ่อ ทางร้าน ผมคุยกับทางร้าน ทางร้าน ก็คือเรากลัวเหมือนกันว่าของเนี่ยจะ บุบสลายหรือเปล่า ร้านหุ้มมันหนามากบอกเลย เพราะว่า มัน เป็นของที่เขาเรียกอะไรอะ มูลค่าทางใจล้วนๆเลยนะครับ โอเค หุ้มมาโหหลายชั้นมาก โอ้โห มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะจนเสร็จนะครับ ก็นี่ก็คือในส่วนของ ซีรีส์นะครับ ตำนานหุ่นผู้กล้านะครับ นี่งานกล่องแท้นะครับ สังเกต นี่คือจะเป็น รายละเอียดของสินค้าเนาะ มันจะมีตัวหุ่นนะครับ แล้วก็จะมีรถบรรทุกสำหรับรวมร่างเป็นร่างใหญ่นะครับ ซึ่ง ผมอยากบอกว่า ผมจำได้ว่าตอนที่ผมซื้ออ่ะ ผมได้กล่องนี้เลย แต่เหมือนกับเตี่ยผมบอกว่ามันแพงอ่ะ แล้ว ไม่รู้ทางร้านเขาขายเฉพาะ ไอ้หุ่นตัวตัวเล็กอย่างเดียวได้อ่ะ ซึ่งตลกมากเลยก็คือแบบว่า มันน่าจะมายกเซตอ่ะ แต่สำหรับผมอะผมได้เฉพาะหุ่นตัวนี้ตัวเดียว ไอ้ตัวเนี้ยเหมือนกับเขาจะไปแยกขายอ่ะ แต่จริงความจริงพอเราศึกษารู้ข้างในจริงๆคือมันแยกไม่ได้ มันต้องเอาสองอันมารวมกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้หุ่นตัวนั้นเป็นยังไงนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของ Exkaiser ตัวแรกจริงๆนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมพูดตรงๆว่า มันมีคุณค่าทางใจกับผมมากๆเลยนะครับ ผมเห็นปุ๊บผมก็จะนึกถึงเตี่ยผมทุกครั้งเลยนะครับ โอเค ขออนุญาตแกะเลยนะครับ โหแบบ กล่องโฟมยังยังมีอยู่เลยอ่ะ นี่ครับ นี่ก็คือตำนานหุ่นผู้กล้า อายุ สามสิบ ปีนะครับ เป็น Exkaiser เวอร์ชันแรกนะครับ ถึงอดีตอะคิดถึงสมัยแบบ อยู่ปหนึ่ง จำได้ว่า เตี่ยซื้อให้ยังไงนะครับ โอเค ก็แอบมีเหลืองนะสติกเกอร์ต่างๆเริ่มเหลืองละเพราะเก็บเป็นงานเก็บเนาะสามสิบปีตัวไอ้ตัวหุ่น
คือนะครับ
Exkaiser เนี่ย งานต่างๆเขาเนี่ย มันจะไม่เหมือนทุกวันนี้มันทำมาจากน็อตมันคือยึดน็อตสเกลน็อตล้วนๆเลยนะครับ นะครับการการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวได้ไม่เยอะมากนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ โอ้คิดถึงอดีตมากๆนะครับยกไหล่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะ อันนี้แอบแข็งไปหน่อยนะไม่ได้ขยับนาน อ่ะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วขาก็จะแป๊กๆนี้นะครับ ผมจะแปลงเป็นรถให้ดูนะครับ อันนี้คือแบบความทรงจำในวัยเด็กผมเลยนะ สามสิบปีที่แล้ว มันจะต้องหักแขนนี้ขึ้นมานะแล้วก็กดลง ปึ๊บ มันจะได้ออกมาเป็นตัวทีแปลกๆแบบนี้นะทุกคน แล้วผมก็อย่างนี้ ได้ออกมาเป็นรถเรียบร้อยก็คือ พระเอกของเราเนี่ยตอนปกติเนี่ยอ๋อคือจริงๆแล้วการ์ตูนเรื่องนี้เขาเลียนแบบ Transformer นะครับยุคนั้นเนี่ย Transformer กำลังดัง นะครับญี่ปุ่นเขาก็เลย ทำ Transformer เวอร์ชันญี่ปุ่นออกมาก็คือพวก Exkaiser พวกนี้แหละนะครับก็คือได้รับแรงบันดาลใจจาก Transformer นะครับโอเคแปลงเป็นรถยนต์ได้นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวผมแปลงกลับมาเป็นหุ่นยนต์ นะครับ จะแอบแข็งนิดนึงอ่ะเพราะว่ารู้เลยว่า ว่ามันเก็บอยู่ในงานกล่องนะครับ นะครับ โอเค อ้อไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนไม่รู้ว่าใช้งานได้ป่ะนะนี้ ขอกดปุ๊บเนี่ย เขาจะเปลี่ยนหน้าเป็นเสือได้นะครับ เหมือนกับกลไกตรงนี้จะเสียละ เอาใหม่ กดไม่ลงทั้งหมดนะ ก็คือถ้ากดได้หน้ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นพระเอกตอนที่แปลงร่างเสร็จจะเป็นเสือ นะครับ กลไกก็อาจจะมีปัญหานิดนึง นะครับ อ่ะประมาณนี้คราวนี้เป็นเรื่องของอาวุธบ้างนะครับ อาวุธนี่ผมพูดจริงๆผมจำได้แม่นเลยว่าผมทำหัก ผมทำตรงนี้หัก นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยใช้ดาบนี้อีกเลย นะครับซึ่งดาบเนี่ยมันจะพับเก็บอย่างนี้ได้นะทุกคนอ่าครับ ไม่น่าเชื่อนะครับความทรงจำในวัยเด็กผมสามสิบปีที่แล้วยังจำได้แม่นเลยอ่าต่อไป ต่อไปไฮไลท์ครับ คือไอ้ตัวหุ่นตัวใหญ่เนี่ย ผมอยากบอกว่า ผมไม่เคยเล่นเลยนะ เพราะอย่างที่บอกว่าสมัยเด็กเนี่ย เตี่ยผมเขาไม่ได้ซื้อตัวนี้มา โอ้ คือหลักๆอะมันจะเป็นฐานหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็นอกจากฐานหุ่นยนต์เนี่ย มันยังจะเป็นรถบรรทุกด้วยนะครับ ก็กลไกต่างๆเนี่ย มันจะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ เอ้ย แปลงเป็นรถบรรทุกได้นะครับเอาหุ่นยนต์ของเราใส่เข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ใส่ exkaiser เข้าไปในนี้นะครับ ป้า
นี่เป็นหุ่นตัวครับ
เรียบร้อยใหญ่ของเรานะครับ บินได้นะครับ มาเริ่มเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนี่คือความทรงจำในวัยเด็กของเรานะครับ ก็บางทีพอถึงอายุอายุหนึ่งแล้วนะครับ เราอาจจะโหยหาสิ่งนี้นะครับ ก็เชื่อว่า
เชื่อว่าหลายคนนะครับ
หลายๆคนคงจะมีความทรงจำที่ดีนะครับ กับหุ่นยนต์หรือของเล่นเมื่อตอนเราเป็นเด็กนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ลองหากลับมาลองเล่นดูนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปรีวิวของแปลกๆแบบนี้นะครับ
เจอกันใหม่ครับ
ถ้ามีของเล่นแปลกๆแบบนี้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ